สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขุสุขคนเนาะคะพี่น้องเนาะ เอามือนี่ เป็นวันพุธที่เจ็ด เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ้ยหกสิบเก้าแล้วตัวนี้ <laughs> ยังสิมาหกสิบแปดอยู่บ่แม่ครัวสิว่าได้เนาะ <laughs> หกสิบเก้าแล้วเนาะค่ะเป็นเดือนแรกของปีหกเก้า อ่ะมื้อนี้วันพุธเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้รออ่าสายด่วนสายด่วนแม่ครัวเมื่อกี้นี่อู้เข้าจังอยู่ตัวสามแปดเลขเล่าอืม ของอ่าสายของอัน ยังก็อาจารย์หนุ่มเมืองยศกะโอ้โอเค เข้าสามแปดคือกันพี่น้อง เข้าตัวเน้นพร้อม ของอาจารย์เมืองยศแต่ว่าบ่ได้ลงในกลุ่มให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาแต่ว่าออกคลิปก็สิเห็นทุกคนอยู่เนาะ มื้อนี้เพิ่นสิเป็นจังไดผู้เพิ่นยากยากเพิ่นสิได้ลงให้เฮาบ่แต่ว่าแม่ครัวทักไปแต่มื้อเช้านี่ล่ะ สำหรับสายอาจารย์เมืองยศเลขเล่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มื้อมื้อนี้มีเล่าเด้ แต่ว่าช่วงเช้านี่แม่ครัวสิลงอีหยังรัฐบาลไทย ของไผ ของเซียนลูกแฝดงวดที่ผ่านมาโอ้จะมันเข่าตรงคักเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจับ หลักสิบหลักสิบบนล่าง ตัวติดบนล่างแต่ว่าหลักสิบมาเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยมาเป็นหลักสิบแต่ว่าหังเข่าพี่น้อง เลขเซียนลูกแฝดรู้สึกว่าจะแม่นมากอยู่เด้ บาดนี้สายด่วนของสารคามเพิ่นจับมาน่ะห้าตูเข่าหนึ่งหก อุ้ย เสียดายเฮาก็เพิ่งจะเห็นเฮาก็เลยบ่จักวิธีจับของเพิ่นเนาะ สำหรับเซียนลูกแฝดดินี่ เดี๋ยวเดียวรอบนี้เพิ่นไปเอามาอีก เฮาก็จังค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้อง เอาเมื่อวานนี่อันห้าน้อยแม่ครัวเข่าตัวรูดเข่าตัวรูดวิ่งหนึ่งกับสองเข่าตัวรูดสามน้อย ศูนย์สองกับแปดสองให้เจ็ดสองออกแปดสองอู้ เอาผู้ใดอยากเฮงอยากจังอยาก ปังทุกมือทุกมือเข้ามาในกลุ่มแม่ครัวเด้อศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า เบอร์โทร เบอร์โทรในกลุ่มเขาในกลุ่มมีตัวเลขให้รุ่นห้าน้อยเล่า ไทย สายของแม่ครัวร่วมอยู่ในหันเบิดพี่น้อง เอา เขามาใหม่ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า เข้ามาในกลุ่มแม่ครัวได้รุ่นกันได้เฮกันทุกมือ สำหรับตัวเลขแนวทางในกลุ่มแม่ครัวเนาะ อ่ะสำหรับอ่า เอฟ ซี ผู้อยู่ข้างนอกผู้อยู่เขากลุ่มบ่เป็นหรือว่าผู้บ่อยากเข้ากลุ่มกับเบิ่งอยู่ทางนอกนี่แหละพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้เต็มที่คืออยู่ในกลุ่มเนาะ สายด่วนๆเดียนๆที่แม่ครัวลงหมุน อ่าคลิปบ่ได้กับแม่ครัวเอาเขาในกลุ่มเบิด เพราะว่าเบิดเวลา เนาะเวลาหน่อยจังสิแหมประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้สิไปตามตัวเลขไผ เซียนลูกแฝดรัฐบาลไทยไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง
มันไง
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอาตอนนี้แม่ครัวได้เดินทางลงมาที่สำนักสงฆ์ปู่สี่ศูนย์แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาเซียนลูกแฝด อ่ะคุยกันกับเซียนลูกแฝดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า เมื่อกี้นี้แม่ครัวโทรไปหาเพิ่น เพิ่นบ่รับสาย เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาของเซียนลูกแฝด อ่านี่ค่ะ แม่นมาก หลักสิบบน ล่าง
ร้อย
อ้าวฮัลโหลสวัสดีค่ะเซียนลูกแฝด
ครับ
โอ้เมื่อกี้นี่แม่ครัวโทรไป บ่รับสายไปทางไหนอีกเนาะวะ
ไม่ยิน
บ่ได้ยินแม่นบ่
บ่
อ่ะเอามันบ่ดังบ่เซียน
บ่แม่มันนั่น ก็ปรับเสียงแต่ถึงคอยวะนี่ล่ะ
เออตอนนั้นแม่ครัวโทรหานั่นอยู่บ้านอยู่ตอนนี้มาวัดแล้ว ตอนนี้อยู่วัดเด้อ เอางวดที่ผ่านมาเป็นหยังคือบ่จับหนึ่งหกให้คือจับหนึ่งห้า
เขมิ้นยิ่งมาอีกแล้วมึง
มาสั่นเด้
<laughs> แต่ว่าอันเป็นเป็นเป็นหกหนึ่งนี่เนาะเซียนเนาะค่ะแม่นเฮาจับเนาะ แต่ว่าเจ้านั้น ห้าหนึ่งหนึ่งห้าพันกลับอยู่เด้ แต่ว่าปันหกอืมหกหนึ่งบ่จับเอาแม่นมากอยู่เด้พี่น้องสำหรับอ่าตัวเลขแนวทางของเซียนลูกแฝด
นี่อีก
นี่ค่ะพี่น้อง เอาตามกันต่อเซียน
เจ็ดสิบสองนาที
ฮัลโหล
ครับ
เออได้ยินบ่
นี่ครับยินอยู่
เออเอาตามกันต่อหลักสิบบนล่างแม่นบ่
ครับ เจ็ดแปดเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดหมอลำเปิดหมอลำฟังเนี่ยด้วยแห้งๆเนี่ย
กูจะเพิ่มเปิดไลฟ์อัดคลิปอยู่
บ่บ่ให้เปิดดอก
หลักสิบบนล่างตัวใดเกาะ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ด แปด เก้า โอเค
เลขติดเจ็ดอัน เจ็ดสี่หนึ่ง
เลขติด บนล่าง เจ็ดสี่หนึ่งมันบ่
ครับ
เจ็ด สี่ หนึ่งโอเค วิ่ง
วิ่งเจ็ดครับ
วิ่งบน
เจ็ด
เจ็ดตัวเดียวโอเคจับคู่
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์ เก้า เจ็ด อ่า
สองตัวเอาสองตัวเนี่ยเอา ศูนย์เจ็ดกับศูนย์สี่นะ
ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ โอเค
ตัดมาตัดตามตัวตัดมาเก้าเจ็ด
ฉันตัดมาคือศูนย์เก้าเจ็ดมันบ่
เอาไหมสองตัวไหมครับเก้าเจ็ดไหม
เก้าเจ็ด สามคู่บ่
มาสามคู่ละ
บ่ มีลางบ่นี่
มาสามตัว มาสามตัวมาขึ้นเก้าเจ็ดนะมา
เออมีลางบ่นี่
ล่างสองครับสองล่าง
วิ่งล่างสองมันบ่
ครับ
วิ่งล่างสอง จับคู่ค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สี่สอง
สี่สอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับ
สามคู่
สามคู่
อ่ะมีเสียงอ่ะ แม่ออกเพิ่นนั่น ทำพิธีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง อาจจะสวนจักหน่อย เน้นเน้นคู่ใด
ผมมาจากเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวว่าเนี่ย
บ่จักคู่เน้นหรอกติ
เจ็ดสองคือ
<laughs>
เจ็ดสองคือบ่เจ็ดสอง โอ้โห
เจ็ดสองมันบ่
ครับครับ
เจ็ดสองนี่คือลางเนาะ
ครับ
อ่ะโอเค
สามตัวมันตัวหนึ่งแล้วเจ็ดสี่หนึ่งแต่ว่าเจ็ดสี่หนึ่งว่าตัวหนึ่งแหละแต่ว่าว่าเจ็ดสอง
สามตัวนี้มาตัวหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งนี่มาตัวหนึ่งแน่นอนเนาะ เอาพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนลูกแฝดเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่คืองวดที่ผ่านมา นี่ค่ะแม่ครัวแคปใส่กันให้เบิ่งแล้ว เอาขอบคุณหลายๆเด้อเซียนลูกแฝดเด้อ
ครับครับ
อ่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ อ่ะพี่น้อง งวดนี้มาแล้วหลักสิบบนล่างเจ็ดแปดเก้าเลขติดบนล่าง เจ็ดสี่หนึ่ง วิ่งบนเจ็ดตัวเดียว จับคู่สามตัวศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวศูนย์เจ็ดศูนย์สี่เก้าเจ็ด วิ่งล่างสองตัวเดียว จับคู่เจ็ดสองสี่สองหนึ่งสอง เน้นไปที่เจ็ดสองพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอตัวเลขของเซียนลูกแฝดไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่นมากสำหรับตัวเลขของเซียนลูกแฝด พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ